สวัสดีค่ะทุกคนชิชานะคะแดนอันนี้นะคะคือฉากใหม่ ก็คือว่าด้วยความที่อยากพยายามทำให้มันเป็นมินิมอลก็เลยแบบว่ามีการปรับปรุงฉากข้างหลังนิดนึง แล้วก็เราซื้อโต๊ะไม้มาด้วยก็พยายามแบบหานั่นหานี่มาตกแต่งนะตอนนี้ก็มีแบบต้นไม้แล้วก็แบบว่าเป็นโปสการ์ดตรงนี้ ถ้าใครอยากแต่งนะก็คือว่าหาได้ง่ายมากเลยตามแบบ Shopee อะไรอย่างเงี้ยอืมมาพูดถึงคลิปนี้ดีกว่าคลิปนี้นะคะที่เราจะพูดถึงก็คือที่เก็บสกินแคร์นั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าคือช่วงนี้สกินแคร์แบบเยอะ แล้วก็มันไม่เป็นหมวดหมู่เลยอ่ะมันวางตรงนู้นวางตรงนี้จนมันแบบเต็มล้นแล้วก็แบบรู้สึกแบบเฮ้ยมันจะหาของทีคือแบบหยิบขวดบางทีขวดนั้นหล่นขวดนี้หล่นอย่างนี้ก็เลยแบบเออมีความคิดที่ว่าเออเราต้องหาที่เก็บที่มันแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะคะ ก็เลย ได้สั่งมาแล้ววันนี้ก็จะมาทำรีวิวให้ดูนะว่าสั่งอะไรมาบ้างเก็บยังไงดีไหมนะอ่ะตัวแรกที่จะพูดถึงเลยที่สั่งมานะคะ จะเป็นอันนี้ นี่ชั้นวางแบบนี้นะคะ จะบอกว่าหนักมาก อันนี้เขาจะมีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะคะ ที่ชาสั่งอันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่สุดเลย มันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยมันแน่นหนานะ มันก็ไม่ได้กองแกง แล้วก็หนักขนาดอันเปล่าๆยังหนักเลยอะถ้าแบบลองใส่สกินแคร์แล้วยกคือหนักมาก มันไม่เหมาะกับพกพานะ มันเหมาะกับแบบวางไว้หน้ากระจกวางไว้ตามที่ต่างๆที่เราเก็บสกินแคร์อยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้คือมันกันฝุ่นกันน้ำด้วยนะคะ เขาจะมีแบบเปิดอย่างเงี้ยทุกคน นี่เปิดอย่างนี้มันเปิดได้สองฝั่งนะสำหรับฝั่งนี้ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดด้านหลังเราก็แบบพลิกแล้วก็เปิดได้นี่ แล้วก็ข้างล่างนะคะ <laughs> ใหญ่มากดูเทียบกับหน้าสิ ข้างล่างนะคะจะเป็นแบบว่าลิ้นชัก เนี่ยสามารถเก็บสกินแคร์เก็บแป้งหรือแบบเป็นพวกแผ่นมาสก์หรืออะไรก็ได้อะอันนี้คือชอบมากนะแล้วก็ลองใส่แล้วด้วยแต่ว่าอันนี้เคลียร์ของเพื่อจะมารีวิวให้ดูนะคะ มันดีอันนี้ชอบ อันนี้สั่งไซส์ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ก็คุมโทนสีขาวก็เลยสั่งสีขาวมา แต่ว่ารู้สึกว่าร้านที่เขาขายก็จะมีแบบเป็นพวกสีชมพูสีเขียวอะไรประมาณนี้ด้วยค่ะ อันนี้ก็ไปดูกันได้นะ จะเทียบให้ดูนะว่าไอ้ชั้นบนเนี้ยมันวางแบบขวดใหญ่ได้ขนาดไหนแบบ มันใหญ่อยู่นะ เห็นปะมันก็ยังแบบเหลือพื้นที่อยู่อะอันนี้จะลองดูปะ น้ำมันมานะคะ เจจู ของเกาหลี อันนี้เป็นที่แบบว่าที่ทำความสะอาดหน้านะ มันสามารถแบบเก็บได้ แล้วมันก็แบบเนี่ยปิดอย่างเงี้ย ลองเทียบไซส์ให้ดูนะสำหรับชั้นวางอันนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองเป็น อันนี้แล้วกันอะที่นวดหน้าอย่างเงี้ยนะคะ มันเหลือที่แบบเยอะมากเห็นไหม มันก็ยังเหลือได้อีก ถ้าเราจัดดีๆ มันก็แบบ มันก็เหลือได้เยอะมาก เข้าไปลึกเนี่ย เห็นปะมันเหลืออีกเยอะ อันนี้ไปหาตามนะชอบ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่สั่งมานะคะ จะเป็นตรงนี้ที่วางไว้เห็นตรงนี้เลย ก็หมุนอย่างนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มันเป็นแบบนี้มันสามารถแบบหมุนได้อะมันเหมือนเชลฟ์ในห้างอะแล้วก็คือไอ้ตรงเนี้ยค่ะ ไอ้ขั้นปรับระดับตรงเนี้ยเนี่ยชั้นวางแบบเนี้ยเราสามารถปรับได้นะคะ ว่าเอาแบบสูงหรือต่ำอะไรอย่างนี้นะ เขาก็จะมีวิธีประกอบมาให้นะคะ อันนี้ดีเหมือนกันนะ แล้วข้างบนก็จะใส่เป็นแบบเป็นหวี เป็นแบบว่ากิ๊บติดผมนะคะ แล้วก็เออเป็นพวกแบบกระปุกสกินแคร์ประมาณนี้นะคะ อย่างนี้ ก็วางมันสามารถหยิบใช้ได้ง่ายมาก แล้วก็หาง่ายอ่ะ แบบไม่ต้องไปค้นว่าแบบเออเรา เอาสกินแคร์ไว้ตรงไหนจะหยิบอันนี้ก็ไม่ต้องรื้อนะ เพราะว่ามันเป็นชั้นเป็นวางอย่างนี้ได้เลย นี่ดี เออจะบอกว่าตัวนี้หอมมาก หอมมากๆ ใช้แล้วติดใจ ทาแบบรู้สึกหอมเลยอะแล้วติดทนด้วย <laughs> โอเค นี่นะคะก็เป็นอีกอันนึงที่เก็บสกินแคร์นะคะ เป็นแบบหมุนๆแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นที่เก็บสกินแคร์เหมือนกันแต่ว่าเป็นหน้ากระจกนะคะ จะเป็นแบบอันนี้คือความจริงอ่ะ อันนี้ซื้อมาอันแรกแล้วก็คิดว่ามันจะใหญ่ แต่พอจริงๆแล้วคือมันเล็กมาก แล้วก็คือใส่ได้นิดเดียวอ่ะ แบบเล็กน้อยมากจริงๆนะ อันนี้นะคะ นี่ อันนี้เป็นตัวที่หยิบใช้บ่อยๆ ก็จะวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ อันนี้ก็หยิบใช้บ่อยเหมือนกัน ก็จะเสียบๆไว้ค่ะ แล้วพอมันเริ่มเสียบไม่ได้ไม่มีที่เสียบแล้วแบบเก็บไม่ได้แล้วอ่ะ เราก็แบบซื้อเพิ่มนะคะ อันนี้จะเป็นแบบลิ้นชัก ได้ อันนี้ อันนี้ก็ใช้ใช้มาสองสามครั้งแล้ว แต่ว่ายังใช้ไม่หมด อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบหยิบใช้บ่อยมากๆ ก็จะไว้นี้เพราะว่ามันสะดวกกับหน้ากระจกนะคะ อันนี้เล็กมากอ่ะ ใครที่ซื้อน่าน่าจะไม่พอ เออ ไม่พอเลยแหละ ต้องซื้อแบบเพิ่มนะคะ แล้วที่กำลังเห่อมากๆอีกอย่างหนึ่งนะ ที่อยากพูดถึงอันนี้เลยเพื่อนๆ นี่นะคะ มันคือที่เก็บแปรงแบบว่า มันมีความมินิมอลมากอ่ะ อันนี้คือชอบมากตั้งแต่แรกเห็นเลย แล้วก็รู้สึกว่าเออ มันดูมีความเป็นโดมๆนะคะ แล้วก็ แล้วมันเก็บแปรงได้เยอะมากอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยคือมันกันฝุ่นได้ด้วย เพราะปกติชิชาจะเก็บแปรงที่เคยทำรีวิวไปแล้ว จะเก็บแปรงใส่ในกระเป๋าสีดำ แล้วกระเป๋าอันนั้นคือเวลาเก็บแปรงอ่ะ ซิปบางทีมันไปกินแบบกินขนแปรงอะค่ะ กินแบบกินอย่างเงี้ย แล้วทำให้แบบมันเสียทรงใช่ไหมแปรงของเราก็เออไม่อยากให้มันเสียทรงก็เลยตอนแรกจะหาแบบเป็นกระเป๋าผ้าผูก แต่พอกระเป๋าผ้าผูกก็เลยเหมือนแบบเออถ้าอย่างนั้นไว้เวลาเราซื้อเป็นเซ็ตแปรงแล้วเขาแถมมาให้ด้วยน่าจะคุ้มกว่านะคะ ก็เลยเออหาที่วางแปรงแล้วกัน เพราะเวลาหยิบใช้จะได้ง่ายๆไม่ต้องกางออกนี้ ก็เลยมองหาดูว่าเออที่ใส่แปรงอันไหนดี แต่อันนี้คือแบบชอบมาก ใครที่แต่งบ้านแบบมินิมอลหรือคุมโทนนะ แนะนำแบบนี้เลยมันดี อันนี้ก็มีหลายสีเหมือนกันรู้สึกจะมีสีฟ้าสีขาวสีชมพูนะคะ แต่ชิชาก็สั่งสีขาวมาเหมือนเดิม เพราะว่าตอนนี้เราคุมโทนอยู่ใช่ไหม อันนี้นะคะ มันดีมาก ใครที่มองหาแบบที่ใส่แปรงอ่ะ อันนี้มันเหมาะนะ ที่ร้านอ่ะทุกคนเขาจะให้แบบเม็ดมุกมาข้างในด้วยอ่ะ เนี่ยเป็นมุกอย่างเงี้ย เม็ดมุกใช่ไหมพอมันมีเม็ดมุกแบบนี้เวลาเราปักไปอ่ะมันก็จะอยู่มันก็จะแบบไม่แบบเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็สามารถปักไปแน่นๆได้อย่างนี้นะคะ มันดีจริงๆทุกคนชอบตรงที่มันแบบกันฝุ่นแล้วมันเปิดปิดได้ไม่ต้องแบบเปิดอย่างเงี้ยมันไม่เสียพื้นที่ไงเวลาเราแต่งหน้าปกติถ้าเกิดเป็นฝาปิดธรรมดาเราเปิดฝาแบบนี้ใช่ไหมมันก็จะเสียพื้นที่อันนี้คือแบบง่ายๆอย่างเงี้ยชอบมากเลยที่เก็บแปรงไปดูกันได้นะคะซื้อที่ Shopee เหมือนกัน เอาละค่ะนี่ก็เป็นนะคะส่วนหนึ่งในการเก็บสกินแคร์ของชิชานะคะก็ footage ให้ดูแล้วนะว่ามีอะไรบ้างเก็บแบบไหนเป็นยังไงนะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถไปหาดูได้นะอันนี้ชิชาทั้งหมดซื้อที่ Shopee นะคะแล้วราคาไม่แพงเลยก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนอะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบแค่นี้ละกันค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย